สำหรับผู้หญิงที่ทำหมันแล้วนะครับเวลาทำหมันผู้หญิงก็คือเราจะตัดท่อนำไข่ของผู้หญิงออกทั้งสองข้างบางคนก็จะบอกว่าตัดแล้วผูกด้วยนะครับแต่ concept ก็คือทำให้ท่อเนี่ยมันขาดจากกันเวลาที่เรารักษาคนไข้ที่ทำหมันมีอยู่2วิธีวิธีแรกคือการผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดต่อหมันของผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากการผ่าตัดต้องใช้ระยะเวลานานอาจจะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงซึ่งคนไข้จะต้องดมยาสลบนะครับถือเป็นการผ่าตัดใหญ่อย่างหนึ่งอย่างที่2ก็คือว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนื่องจากท่อนำไข่เนี่ยมันเล็กมากงั้นการต่อด้วยตาธรรมดาเนี่ยผลสำเร็จไม่ดีครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะต้องมีแว่นขยายหรือมีกล้องจุลทรรศน์แล้วแพทย์ที่ทำผ่าตัดก็ต้องมีความชำนาญที่จะมองเห็นจากแว่นขยายแล้วก็ตัดต่อท่อแต่ถึงแม้ว่าเราจะต่อท่อเป็นผลสำเร็จหลังจากผ่าเสร็จเนี่ยคุณหมอเขาจะเช็คแล้วว่าท่อที่ต่อเนี่ยสามารถฉีดสีแล้วสีเนี่ยสามารถผ่านท่อได้ไปถึงส่วนปลายความหมายคือท่อไม่ตันแต่หลังจากนั้นเนี่ยการหายของแผลที่เราไปเย็บต่อเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่าหลังจากที่มันหายแล้วท่อมันอาจจะตีบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดต่อหมันก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากเพราะว่านอกจากจะต้องผ่าตัดใหญ่มีขั้นตอนการผ่าตัดเยอะต้องอาศัยแพทย์ที่ชำนาญในการผ่าตัดจริงๆจะต้องดูแลแผลหลังผ่าตัดอีกซึ่งอาจจะทำให้ระยะเวลาของการมีบุตรเนี่ยมันยืดยาวไป3เดือน6เดือน แล้วก็ยังไม่ได้สามารถการันตีได้ว่าคนไข้จะมีบุตรได้ไหมประกอบกับปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะครับคือการทำ ICSI การทำ ICSI เนี่ยเรานำไข่ออกมาปฏิสนธิข้างนอกเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้ท่อนำไข่ของคนไข้คนไข้ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับการผ่าตัดเพราะฉะนั้นการทำ ICSI ก็จะตอบโจทย์ของผู้หญิงที่ทำหมันแล้วนะครับและต้องการมีบุตร สำหรับผู้ชายที่เป็นหมันนะครับก็คือการตัดท่ออสุจิเหมือนกันแต่ว่าการรักษาหรือการต่อหมันของผู้ชายเนี่ยไม่มีนะครับเนื่องจากท่ออสุจิมันเล็กมากเล็กกว่าท่อนำไข่เยอะมากนะครับไม่มีใครที่สามารถหาแล้วต่อมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาคนไข้ผู้ชายที่ทำหมันก็คือต้องทำ ICSI บวกกับการดูดเอาสเปิร์มจากลูกอัณฑะของผู้ชายมาทำ ICSI ให้ได้เป็นตัวอ่อนแล้วก็นำไปใส่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ครับ สรุปก็คือคนไข้ที่ทำหมันแล้วนะครับคำแนะนำในปัจจุบันก็คือการทำ ICSI เพราะว่า ICSI เนี่ยจะเป็นการที่เราเอาตัวอ่อนมาทำการปฏิสนธิภายนอกไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปยุ่งกับท่อนำไข่เป็นผลดีกับคนไข้ทั้งในแง่ของการรักษาพยาบาลและการเจ็บตัวของคนไข้นะครับแล้วก็ผลสำเร็จของการตั้งครรภ์ด้วยครับสำหรับคู่สามีภรรยาที่ต้องการมีบุตรนะครับภายใน1ปีเนี่ยควรจะมีการตั้งครรภ์นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเช็ควันไข่ตกซึ่งถ้าเราเช็ควันไข่ตกเนี่ยทางการแพทย์เราแค่6รอบของการมีไข่ตกถ้าคุณไม่ตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาติก็ถือว่าคุณมีปัญหาภาวะมีบุตรยากซึ่งแนะนำให้มาตรวจนะครับเราจะได้รู้ว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรเกิดจากฝ่ายหญิงเกิดจากฝ่ายชาย หรือเกิดจากอย่างอื่นที่เราไม่สามารถดูจากภายนอกได้ แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์นะครับ เพื่อได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง แล้วก็ได้มีโอกาสมีบุตรได้ดังที่ต้องการ